ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันวันนี้นะครับมีเรื่องที่ผม อยู่ดีๆก็นึกออกว่าเป็นเรื่องที่น่าพูดเนอะแล้วก็ยังไม่เคยพูดมาก่อน วงเล็บเท่าที่จำได้นะครับก็ถ้ามันซ้ำไปอะไรบ้างก็ต้องทำใจนะมันผ่านเป็นร้อยเทปแล้วนะครับก็บางทีก็อาจจะเบอร์กงกงไปบ้างนะครับแต่ก็มั่นใจว่าเรื่องนี้อาจจะยังไม่ได้พูดถึงแม้ว่าจะพูดก็จะมีบางอย่างที่ใหม่แหละเพราะว่าบางหัวข้อเนี่ยมั่นใจว่ายังไม่ได้พูดแน่ๆนะครับ วันนี้เราก็มาพูดคุยกันด้วยเรื่องของการตามหาหุ้นเด้งนะครับ หุ้นเด้งคืออะไรนะครับเอาง่ายๆก่อนหุ้นเด้งก็คือหุ้นที่ให้ผลตอบแทนมากกว่า 100% นะครับตามนิยามของปีเตอร์ลินช์นะครับถ้า2เด้งก็แปลว่าราคาหุ้นขึ้นไปเป็น2เท่าเช่นจาก1บาทขึ้นเป็น2บาทเงี้ยนะครับ1บาทไปเป็น5บาทก็คือ5เด้ง1บาทเป็น10บาทก็คือ10เด้งนะครับ คราวนี้นะครับก็วิธีการตามหาหุ้นเด้งนะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าผมอยู่ในตลาดมาน่าจะ 5-6 ปีแล้วนะครับก็ได้ประสบพบกับการลงทุนในหุ้นเด้งเนี่ยน่าจะสักประมาณ20 ตัวแล้วล่ะนะครับก็เยอะประมาณหนึ่งเหมือนกันเนอะนะครับวันนี้ก็เลยมาแบ่งปันเทคนิคง่ายๆวิธีการมองภาพง่ายๆว่าเราจะมองหาหุ้นเด้งได้อย่างไรนะครับวิธีการเนี่ยเวลามันมองเนี่ยผมจะเล่าค่อนข้างจะง่ายและเป็นพื้นฐานนะครับคือตัววิธีอ่ะมันง่ายแต่ตอนที่ไปใช้จริงอะครับมันจะมีบางประเด็นที่ยากอยู่ยังไงก็ลองฟังให้จบแล้วกันนะครับ ผมใช้วิธีอย่างนี้นะครับสมการที่ผมจะตั้งขึ้นมาเสมอเวลาตามหาหุ้นเด้งนะครับก็คือ P เท่ากับ PE คูณ E นะครับใช้แค่สูตรนี้เลย P เท่ากับ PE คูณ E P ก็คือ price ราคาหุ้นนะครับ PE ก็คือ PE ratio อัตราส่วนระหว่างราคาหุ้นต่อกำไรต่อหุ้นนะครับและสุดท้ายก็คือ E ก็คือ earning ก็คือกำไรของหุ้นนั่นเองนะครับ ถ้า price จะขึ้นไปได้เป็น2เท่าเนี่ยนะครับผมให้หลักการวิธีการดูง่ายๆแบบนี้นะครับแบบแรกก็คือ PE ขึ้นเป็น2เท่า สมมุติว่าหุ้นหนึ่งเราซื้อตอน PE 10 ถ้า PE ขึ้นเป็น20แบบนี้ก็ได้กำไร1เด้งได้กำไร2เด้งทันทีคือราคาหุ้นขึ้นไป 100% นะครับแต่ถ้าอีกแบบหนึ่งก็คือ earning ขึ้นไปเป็น2เท่าเช่นตอนแรก earning 1 บาทนะครับถ้า earning ขึ้นเป็น2บาทแล้วเทรดกันที่ PE เท่าเดิมแบบนี้เราก็จะได้หุ้นเด้งเหมือนกันนะครับอันนี้อาจจะดูเป็น absolute ไปหน่อยหมายถึงว่ามันดูแบบ แปลกจังเลยที่ PE ขึ้นเป็น2เท่าแต่กำไรไม่เปลี่ยนแปลงหรือว่ากำไรขึ้นเป็น2เท่าแต่ PE ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับดังนั้นถ้าเป็นกรณีที่ PE ก็เปลี่ยน E ก็เปลี่ยนเนี่ยนะครับผมจะมองที่ PE เติบโต 40% แล้วก็ตัวของกำไรเติบโต 40% นะครับถ้าสัมประสิทธิ์ทั้ง2ตัวเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างละ 40% ก็คือ 1.4 คูณกับ 1.4 เนี่ยผลลัพธ์ที่ได้จะคือ 1.96 เท่านะครับก็ประมาณ2เด้งนั่นแหละนะครับดังนั้นในหลักการง่ายๆก็คือเวลาการตามหาหุ้นเด้งนะครับก็มองหาหุ้นที่ PE จะเติบโตเป็น2เท่ากำไรจะเติบโตเป็น2เท่าหรือว่าทั้ง PE และกำไรเติบโตขึ้นอย่างละ 40% แบบใดแบบหนึ่งนะครับก็จะทำให้เราสามารถตามหาหุ้นเด้งได้นะครับคราวนี้เนี่ยเราก็ต้องมาแยกธาตุทำความเข้าใจกันหน่อยนะครับแบบแรกนะครับคือ PE เติบโตขึ้น2เท่าแบบนี้จะเกิดกับหุ้นแบบไหนนะครับหุ้นกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นแข็งแกร่งนะครับหุ้นแข็งแกร่งที่ราคาตกไปเยอะจากเหตุการณ์วิกฤตต่างๆนะครับแบบนี้เนี่ยจะเหมาะกับการเป็นหุ้นใหญ่หุ้น ที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่ต้องเน้นการเติบโตของกำไรมากแต่เน้นว่าเราต้องซื้อช่วงที่มันถูกๆนะครับแล้วก็มาขายตอนแพงๆหุ้นแบบนี้นะครับผมก็เคยเจอเหมือนกันอย่างตัวที่เจออย่าง Home Pro อย่างเงี้ยนะครับลงไปต่ำสุดสักประมาณน่าจะ6บาทนะถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นที่ผมเข้ามาซื้อนะครับแล้วก็ขึ้นไป10กว่าบาทเลยนะครับแค่ตัว PE เนี่ยก็ขึ้นไปเกือบ2เท่าแล้วนะครับผมซื้อตอนประมาณ PE น่าจะไม่เกินประมาณ20เท่าได้นะครับแล้วก็ขึ้นไปเทรดประมาณ40เท่านะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะตอนนั้นก็เป็นการได้หุ้นเด้งแบบที่กำไรแทบจะไม่เติบโตแล้วก็เติบโตบ้างสักประมาณ 10% อย่างเงี้ยนะครับแต่ถึงแม้ว่ากำไรจะไม่เติบโตเนี่ยก็ยัง กำไรอยู่ดีนะครับหรืออย่างอีกตัวหนึ่งที่ผมเคยเจอนะครับก็คือพวกหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลนะครับอย่างแต่ก่อนเนอะตัวที่ผมเคยซื้ออย่างเช่นตัว ไหนดี เชียงใหม่รามอย่างเงี้ยนะครับเชียงใหม่ราม CMR เนี่ยตอนผมซื้อเนี่ย PE 20นะครับก็ประมาณตอนนั้นมันก่อนแตกพาเนี่ยก็ประมาณ200บาทอยู่ดีๆหุ้นก็วิ่งไม่หยุดเลยครับขึ้นไปเทรดแถวประมาณ 500-600 บาทได้นะครับก็ PE แบบ 40-50 เท่าเลยนะครับซึ่งกำไรแทบไม่เปลี่ยนเลยนะครับตอนนั้นแต่หุ้นให้ผลตอบแทนมหาศาลเลยแบบนี้วิธีการดูคือเลือกตัวที่ PE ต่ำๆและมีโอกาสที่ PE จะเป็นสูงๆถ้าเป็น PE ต่ำมาตลอดเวลาต่อเนื่องเนี่ยการที่มันจะ PE ขึ้นสูงเนี่ยก็ดูจะยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นหุ้นที่ PE สูงอยู่แล้วแล้วอยู่ดีๆเกิดวิกฤตทำให้หุ้นเนี่ยมันถูกลงมาเทรดที่ PE ต่ำเกินเหตุนะครับแบบนี้ก็มีโอกาสที่ PE จะโดดกลับมาที่เดิมได้นะครับก็เป็นโอกาสที่เราจะต้องตามหาหุ้นเด้งได้เหมือนกันนะครับแบบที่2คือกำไรโตนะครับกำไรโตแบบนี้ก็เจอเหมือนกันนะครับอย่างตัวที่ผมเจอคือความจริงแล้วเนี่ย การจะยกตัวอย่างแบบ PE โตอย่างเดียวหรือกำไรโตอย่างเดียวมันค่อนข้างจะ absolute ไปหน่อยเพราะเวลาชีวิตจริงมันมักจะเป็นไปด้วยกันทั้งคู่เนอะแต่ก็จะยกตัวที่กำไรเติบโต2เท่าเท่าที่จำได้นะครับอย่างตัวที่จำได้แน่ๆว่ากำไรเติบโตเกิน2เท่าเนี่ยก็จะมี เถ้าแก่น้อยนะครับจำได้ว่าเถ้าแก่น้อยเนี่ยซื้อตอน IPO เลยวันแรกนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยกำไรจะสักประมาณ 400-500 ล้านประมาณนี้นะครับก็ไม่มากนะครับจนราคาหุ้นเนี่ยจะขึ้นจาก5บาทไปเป็นประมาณ 27-28 บาทจำได้ว่ากำไรเติบโตขึ้นมาประมาณเท่าหนึ่งนะครับแต่ PE นี่เติบโตมหาศาลเนอะนะครับแต่จำได้ว่ากำไรเนี่ยเติบโตมาประมาณสักเท่าหนึ่งได้นะครับแบบนี้ก็ทำให้เราหาหุ้นเด้งได้เหมือนกันแบบนี้ต้องดูหุ้น growth เป็นหลักครับเลือกหุ้นที่มีการเติบโตของกำไรสูงๆถึงแม้ว่านะครับถึงแม้ว่า PE อาจจะยอมซื้อสูงสักมากหน่อยนะครับแต่เวลาถ้ากำไรมันโตมากๆแล้วเนี่ยตลาดก็มักจะยินยอมที่ซื้อหุ้นที่ราคาแพงๆได้นะครับ แบบที่3เนี่ยเป็นแบบที่ผมเจอบ่อยที่สุดก็คือเติบโตทั้งกำไรแล้วก็เกิดเติบโตทั้ง PE นะครับแบบนี้ก็คือเป็นหุ้นส่วนใหญ่ในพอร์ตผมนั่นแหละนะครับที่ก็การเติบโตกำไรบางทีไม่มากนะครับแต่ PE ก็เติบโตไปด้วยทำให้เติบโตอย่างละแค่ 40% น่ะก็ทำให้สามารถได้หุ้นเด้งได้นะครับยกตัวอย่างง่ายๆเช่นหุ้น PE 10 อย่างเงี้ยนะครับ กำไรโต 40% นะครับแล้วก็ตัวของ PE เนี่ยขึ้นไปเป็น14เท่าแบบนี้เราก็ได้หุ้นเด้ง1ตัวแล้วนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปัจจัย drive หลักๆเนี่ยมันมาจากกำไรนะครับวิธีที่ผมดูหลักๆเนี่ยเอาแบบง่ายๆคร่าวๆเลยนะครับก็คือต้องไปดูว่า1หุ้นกลุ่มแรกนะครับคือหุ้นที่ถูกผิดปกติแบบนี้คือ PE ต่ำเกินไปหรือเปล่ามีโอกาสที่จะสูงขึ้นในอนาคตหรือเปล่าแบบนี้มักจะถือได้แค่ไม่นานนะครับพอ PE ขึ้นมาถึงจุดที่เราเล็งไว้แล้วเนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณาขายนะครับเพราะว่าถ้ากำไรไม่โตเนี่ยก็เป็นไปได้ที่ราคาหุ้นจะไม่วิ่งไปไหนเลยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือหุ้นที่กำไรโตดีๆนะครับถ้าหุ้นกำไรโตดีๆเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงเรื่องการเติบโตของ PE เท่าไหร่นะครับยกเว้นว่าโอ้โหเริ่มซื้อที่ PE แพงมากเช่น40เท่า50เท่าอันนี้ก็อาจจะยากหน่อยนะครับแต่ถ้าเริ่มซื้อในระดับปกติเนี่ย PE ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้ากำไรโตเนี่ยตลาดมักจะยินยอมซื้อที่ PE แพงได้เองนะครับดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือต้องเลือกหุ้นที่กำไรโตนะครับแบบนี้ก็จะมีความยากไปอีกแบบว่าเราจะต้องเข้าใจ business เข้าใจภาพธุรกิจได้ค่อนข้างดีถึงจะเห็นภาพได้ว่าหุ้นไหนจะโตหรือหุ้นไหนจะไม่โตนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลักการหาหุ้นเด้งสำหรับผมเนี่ยตัวหลักการนะไม่ยากนะครับ1คือซื้อหุ้นที่ลงมาถูกมากกว่าปกตินะครับ2คือซื้อหุ้นที่กำไรมีโอกาสจะเติบโตสูงๆนะครับเอาให้ได้สัดส่วนประมาณนี้คือ PE จะโต2เท่ากำไรจะโต2เท่าหรือ PE และกำไรจะโตอย่างละ 40% นะครับแบบนี้เนี่ยหลายคนฟังแบบว่าเนื้อหามันดูไม่มีอะไรเลยบอกใครก็รู้ไหมอะไรเงี้ยนะครับแต่บางทีเนี่ยเวลาเราไม่คิดออกมาเป็นตัวเลขจริงๆเนี่ยเราจะรู้ว่า โอกาสมันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดก็ได้นะครับเช่นบางคนบอกว่าโอ้โหหุ้นตัวนี้กำไรจะโตดีอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่พอมาคำนวณจริงๆแล้วนะครับกำไรมีโอกาสจะโตแค่ประมาณ 20% เองในช่วง 2-3 ปีข้างหน้านะครับแบบนี้เราก็อาจจะหวังหุ้นเด้งไม่ได้สำหรับใครที่มองหาหุ้นเด้งนะครับก็อาจจะต้องรอไปก่อนก็คือต้องหาตัวใหม่มาทดแทนนะครับหรือว่าอย่างบางตัวบอกโหตัวนี้ PE ลงมาเยอะมากนะครับน่าจะมีโอกาสให้ เกิดหุ้นเด้งได้นะครับแต่มาดูจริงๆแล้วมันลงมาแค่สัก 20% เองอะแต่ถ้าจะเอาหุ้นเด้งเนี่ยมันควรจะลงมา 50% จากฐานเบสปกตินะครับที่เขาเทรดกันนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่ผม ไม่ได้พูดเนี่ยบางทีเราอาจจะมองหุ้นเด้งแบบเป็นแค่เบลอๆนะครับแต่เวลาเราเอาตัวสัมประสิทธิ์ตัวเลขมาให้มองกันชัดๆเนี่ยเราอาจจะมองเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นว่าเฮ้ยโอกาสที่มันจะเด้งเนี่ยมันมากแค่ไหนบางทีถ้าเราไม่ได้วิเคราะห์เนี่ยเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันก็มีโอกาสนะแต่พอเอาตัวเลขมาคูณจริงๆแล้วอาจจะพบว่ามันเป็นไปแทบไม่ได้เลยนะครับที่มันจะเด้งขึ้นมาได้ดังนั้นอย่าลืมครับ PE โต2เท่ากำไรโต2เท่าหรือ PE และกำไรโตขึ้นอย่าง 40% อย่างละ 40% นะครับแค่นี้คุณก็จะหาหุ้นเด้งของตัวเองได้แล้วซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่าจริงๆการหาหุ้นเด้งไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับก็ผมเข้าตลาดมาตลอดเนี่ยก็ยังมีหุ้นให้ซื้อตลอดบางทีตลาดเป็นขาลงนะครับแต่ก็ยังมีหุ้นเด้งให้ซื้อให้เล่นได้เหมือนกันดังนั้นต้องใช้ความพยายามในการมองหามันให้มากๆผมเชื่อนะครับว่าหุ้นเด้งมีอยู่เสมออยู่ที่ว่าเราจะตั้งใจหามันให้เจอหรือเปล่าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ใน ลงทุนศาสตร์ PODCAST